สาวลูกบ้านที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองออกมาร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าถูกช่างประจำคอนโดครับพยายามจะพาตัวเธอเข้าไปในห้องพักแล้วก็ขืนใจมีการให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะฮะโต้กันไปโต้กันมาจนถึงที่สุดวันนี้ครับฝ่ายชายเข้ามาพบกับตำรวจแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม นี่ไล่ดูวงจรปิดอีกหนึ่งรอบก่อนเลยนะครับวินาทีที่ในเฟียสหรือว่าช่างประจำคอนโดครับย่านบางบัวทองเดินตามผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ 18 ปีนะฮะไล่มาตั้งแต่ลิฟต์แล้วก็ขึ้นไปด้านบน แล้วก็เดินตามไปถึงห้องพัก พยายามจะพาตัวฝ่ายหญิงเนี่ยเข้าไปด้านในห้องแต่ว่า โชคดีที่เพื่อนของผู้เสียหายมาช่วยทันนะครับ นี่จังหวะนี้เลยที่หน้าห้องนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ฝั่งของฝ่ายหญิงแล้วก็พี่สาวของฝ่ายผู้เสียหายนำมาแจ้งความ นี่วันนี้ครับที่สภ.บางบัวทองครับผู้กำกับสภ.บางบัวทองและพนักงานสอบสวนเรียกตัวนายเฟียสนะครับคนที่เป็นช่างประจำคอนโดมาพบมาให้ปากคำ วันนี้เขาเดินทางมาพร้อมกับเอกสารฉบับนี้ฮะ ทะเบียนสมรสครับมาพร้อมกับภรรยาของเขาแล้วคุณแม่ก็มาด้วย เอามาให้เจ้าหน้าที่และนักข่าวดูนะฮะด้วยสีหน้าสีตาที่เคร่งเครียดแล้วก็บอกว่าผมมีเมียอยู่แล้วเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายด้วย พร้อมกับนำหลักฐานครับเป็นแชทไลน์การสนทนาระหว่างตัวเขากับน้องผู้เสียหายและพี่สาวของผู้เสียหาย เอามาให้เจ้าหน้าที่ดูเพื่อยืนยันว่าฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายและพี่สาวเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับตัวเขา อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของฝ่ายชายนะครับ ทีนี้แม่ของฝ่ายชายบ้างแม่ฝ่ายชายเปิดเผยทั้งน้ำตาครับบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวลูกเป็นคนดีมาก ทำงานที่คอนโดแห่งนี้มาปีกว่าแล้ว ไม่รู้จริงๆนะว่าฝ่ายหญิงเนี่ย ทำไปเพื่ออะไร จะเป็นการแบล็กเมลลูกชายหรือเปล่า เนื่องจากว่าลูกชายและฝ่ายหญิงเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริงแล้วก็อยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย ส่วนภรรยาของนายเฟียสครับ ภรรยาเนี่ยเปิดใจนะครับบอกว่ารับรู้มาตลอดนะว่าสามีแล้วก็ฝ่ายหญิงเนี่ย เคยคุยแล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนานกว่า 4 เดือนแล้ว รวมถึงแชทที่สามีคุยกับพี่สาวของน้องผู้เสียหาย ลักษณะทำนองเหมือนกุ๊กกิ๊กกันอันนี้เธอก็เห็น เธอยืนยันว่าสามีไม่ได้ก่อเหตุข่มขืนตามที่เป็นข่าวแต่ว่าทั้งสองฝ่ายรู้จักกัน แล้วก็เคยได้เสียกันมาแล้ว วันนี้ตั้งใจพาสามีมาให้ปากคำเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจครับ
เป็นแชทที่หนูคุยกับเขากับผู้หญิงคนนี้โดยตรง
คุยกัน
ใช่ค่ะ
ลักษณะแบบกันหรือ
ใช่ค่ะหนูจับได้
อืม
นี่ค่ะพี่อันนี้เป็นแชทของพี่สาวเขา
อืม
เพราะว่าแฟนหนูกับพี่สาวเขาก็เหมือนกันค่ะทั้งพี่ทั้งน้อง
อืม
ค่ะอันนี้ก็มาตลอด
เขาคุยกันทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ทั้งคู่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ตัวเราพอเจอเรื่องแบบนี้แล้วเราจะยังไงอะคะความสัมพันธ์ของเรากับแฟน
ก็ยังก็ให้อภัยค่ะก็เขาเป็น พ่อของลูกอะค่ะ ต้องออกมายืนยัน
เนี่ยฮะถึงขนาดพาเมียมายืนยันเลยนะ
ใช่
ทีนี้หลังการสอบปากคำเสร็จแล้วชิติวัฒน์หรือเฟียสช่างอาคารผู้ก่อเหตุก็บอกว่าตกใจและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเป็นกิ๊กกันจริงกับผู้ร้องซึ่งปกติก็มาทำงานนะไม่ได้หลบหนีไปไหนก่อนจะมีหมายเรียกให้มา 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเขาก็มาตามข้อกล่าวหามาให้ข้อมูลที่สภ.บางบัวทอง เฟียสบอกว่าน้องผู้หญิงที่ออกมาในคลิปเนี่ยก็ตามหยอกล้อปกตินะยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทั้งพี่ทั้งน้องด้วยตอนนี้เนี่ยเขาเดือดร้อนมากและจะไม่ขอยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครับ
อะไรก็เข้าไปนั่งเล่นข้างในครับใช่ครับผมยอมรับว่าผม เคยมีอะไรกันแล้วครับ
อ่า กี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ ใช่
แล้ววันนั้นตั้งใจด้วยไหม
ไม่ก็เข้าไปเล่นปกติอยู่แล้วครับพี่
อ่า
ยังไม่มีการถอดเสื้อผ้าหรือว่า
ใช่ ยังเลยครับพี่ใช่
แล้ว
ถ้าเอาตามความจริงนะพี่
ได้นะพี่เพราะว่า
ที่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่า
น้องอะ แฟนเขาอีกคนนึงเข้าไป
ผมถอดเสื้อผ้าอะไรจริงๆอ่ะดูเสื้อผ้าตามผมก็ได้ตามเหตุการณ์
อ่า
น้องถ้าเป็นคนแฟนเขาจริงๆอ่ะที่เขาที่มาเจอผมอ่ะผมเปิดประตูออกมาแล้วเจอแล้วเราเห็นสภาพน้องเขาคิดว่าแฟนเขาจะยอมไหม เอาความจริงเลยพี่
อืม
แล้วถ้าเกิดว่า
อันนี้เป็นมุมของฝ่ายชาย
ค่ะ
ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากที่ไปให้ปากคำกับตำรวจและไปฟังในมุมของผู้เสียหายนะครับน้องบอกว่าอยู่คอนโดหลังนี้มานาน1 ปียอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยฝ่ายชายเคยทักมาจีบและได้มีการพูดคุยกันจริงแล้วก็มีความสัมพันธ์กันแต่ไม่ได้คบกันเพราะพบว่าฝ่ายชายมีเมียแล้วก็เลยมีการเลิกติดต่อครับแม้ว่าจะเคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นปัจจุบันเนี่ยน้องบอกว่าไม่ได้ยินยอมนะแล้วไม่ได้ติดต่อนานมากส่วนที่ไปผลักเข้าห้องเนี่ยน้องขัดขืนแล้วจะเอาเรื่องถึงที่สุดครับ
คือเขาเหมือนจะห้ามหนูว่าเออ แบบแป๊บเดียวดิแป๊บเดียวแป๊บเดียวคือหนูบอกว่าเนี่ยโทรคุยกับเพื่อนอยู่นะทำไมทำแบบนี้ทำแบบนี้ได้ยังไงทำแบบนี้ไม่ได้นะเขาบอกว่าก็วางก่อนสิเขาพูดอย่างนี้กับหนูใช่แล้วทีเนี้ยพอเหมือนมี พอจังหวะที่เพื่อนขึ้นมาเคาะประตูอะค่ะ เขาก็แบบพูดใส่หนูว่าโถ่เอ้ยอารมณ์เสียเสียอารมณ์หมดเลยประมาณเนี้ยค่ะเขาพูดใส่หนูแบบนี้
ตอนนั้นเขากำลังทำอะไรอยู่มีการปลดเสื้อผ้าหรือยังไงนะคะ
คือช่วงที่เขาดันเข้าห้องไปแล้วใช่ไหมคะเขาก็คือปลดเสื้อในหนูแล้วก็คือถอดกางเกงคือถอดหมดเลยแล้วคือพยายามที่จะข่มขืนแล้ว ไม่ค่ะก็คือครั้งนี้หนูไม่
อ้าวทางด้านของพี่สาวของผู้เสียหายบ้างนะคะ ยืนยันค่ะว่า เธอไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับฝ่ายชายเหมือนที่พูดออกมา แต่ยอมรับว่าสนิทกันจริง เธอบอกว่าไม่โอเคที่ฝ่ายชายออกมาพูดแบบนี้ เสียความรู้สึกที่ฝ่ายชายเป็นคนแบบนี้ หลังเกิดเหตุฝ่ายชายพยายามใช้ไลน์ของนิติ พิมพ์มาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เธอยืนยันค่ะว่าให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและไม่ไกล่เกลี่ยค่ะ
อ่ะถ้าพูดถึงผู้ชายคือหนึ่งเรื่องมันเป็นไงในวันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอ่ะก็คือพูดไปตามเหตุการณ์ไปเลยทำไมต้องมาพูดว่าเอ้ยเคยได้กับพี่สาวมาเท้าความคืออะไรมาเพื่ออะไรพูดเพื่ออะไรใช่แล้ว
ตำรวจสภ.บางบัวทองนะคะบอกว่าวันนี้เนี่ยก็เลยเรียกให้ทั้งสองฝ่ายเข้ามาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งเบื้องต้นแจ้งข้อหากับฝ่ายชาย1ข้อหาก็คือบุกรุกในเวลากลางคืนส่วนข้อหาข่มขืนหรืออนาจารยังไม่ชัดเจนนะคะเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะกลุ่มลูกบ้านคนที่เข้าอาศัยอยู่ในคอนโดต่างก็ถามหาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะเพราะว่ากลายเป็นคนของคอนโดเองที่มาก่อเหตุค่ะ
ครับกลายเป็นคดีความแล้วนะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือยังพูดไม่ตรงกันอยู่
ครับ
ใช
ก็ต้องร่อให้พนักงานสอบสวนเขาทำงานต่อไปนะ
ค่ะ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้